เอ้
อืม
ย
งามอยู่
งามๆเป
ปิาด
ด กำหนึ่งจ้ะพี่น้องกำลังงามๆนี่จ้ะเปิด
อ่ะนำหาอีกครับจังหนึ่ง
พี่น้องเอ้ย
แม่โปเพิ่นสิล่ะไปเก็บน้ำเพิ่นอยู่ครับป่าบ้านน้องเมฆ
เอ๊ะ ตามหาจนเจอ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่กองพาหากินจ้า มื้อนี้มาพอกันในเช้าวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่กองกับพ่อกองก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ มาในบรรยากาศครึมๆเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครึ้มฝนก็หย่อยแหน่เมื่อคืนฝนตกเบิดคืนครับพี่น้อง
แห้งจ่อยจ้ะพี่น้อง
เฮาก็เข้าป่าบ้านน้องเมฆตำบลเหนือคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับมื้อนี้
จ้า
เหมือนเดิมครับผม
ไปลุ้นไปชมกันเลยจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิได้สิหมานเฮ็ดหยังแหน่ ไปเลยจ้ะ
มื้อนี้แม่ก้องเพิ่นได้เสียมหน่อยมานำครับ เห็นเพิ่นได้เฮ็ดปวกเนาะมาเทื่อมานคือเพิ่น อ่ะไปลุ้นกันเลยครับผมท่ามกลางบรรยากาศชุ่มฉ่ำเนาะ ไปลุ้นไปชมกันเลยครับ ผึ้งขาวผึ้งไข่ครับผมดอกแหลกแห่งมัน
จ้า งามๆเนาะ
เข้ามาก็พอเลย
แม่นจ้ะ ตะไคร้หอมๆจ้ะโอ้ยบาน
แมงจ้อผม ตำปน
จ้าหอมเลย
ขาวผึ้งขาว
เฮ้ย
งามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ กอจ้ะ
พออยู่เพื่อหน่อย
<coughs> ถือดอกเพิ่นน้อยแล้วก็ น่าแลจ้ะ แดงนาจ้ะ อุ้ยขาเพิ่น
ผึ้งขาวครับ แมงเจาะขนาด
อืมเนาะ
ช่วงนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็มีแต่แมงเจาะครับ
เพิ่นอึดเนาะ
เฮ็ดเพิ่นออกบ่หลาย
แม่นจ้ะ หัวเกือบเบิด
ดอกใดก็แมงเจาะแมงเจาะ
หัวเกือบเบิด
แบ่งกันนะ
อืม
ก็เหลืออยู่
จ้า พี่น้อง
นู้
ดอกนี้งามเนาะ
น้อยๆเพียงอันนี้ แมงกระเจาะในอะไรนี่
จ้า อืม ดอกนี้ งามอยู่เนาะ
แมงเจาะอยู่แต่ก็ยัง
อืมปวกเจาะขาไว้
มา
จ้ะ บานพี่น้อง
แม่งจอเกือบเบิด
<laughs>
แข็งอยู่ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดขึ้นกกใหม่
ตะเปาะอยู่เนาะ
เพิ่งขาหน่อยได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ ผึ้งขาวน้อยจ้ะ
มันขึ้นอยู่ตรงโพนเด้อไป
แม่น
ยังแม่งเจาะ
แมงเจาะเพิ่นจ้ะ ผึ้งขาวจ้ะ
โอ้ถ้าแม่งมาเจาะนี่งามแฮงเลย
แม่น
แต่ว่าก็ยังงามคือเก่าครับ
เอ้ย
ขาใหญ่
ขาเพิ่นเนาะ ขาอวบๆจ้ะ โอ้ย
เพิ่นกำลังมาไม่ต้อง
แม่ เพิ่นมาฮอดแล้วเนาะ บ่ได้เด้นี่
อู้ลูกหน่อย
โอ้ยเนาะ ตกเพิ่นไว้เนาะ
เสร็จเพิ่นแล้วนะ เบิ่งขาวไม่ต้องเบิ่งคู่นี่
แพ็คคู่เนาะ
เบิ่งครับพี่น้อง
เอ้
อืม
ย
งามอยู่
งามๆจ้ะ ป๊าด อิหยังแบบนี้
ดอกนี้งามไหม
อือ
<laughs>
แฝดเนาะ พี่ดอกหนึ่ง
คุณครับ ดอกนี้เพิ่นคือบาน
บานเลย แมงก็กินเลยพวกก็ อืม
แต่ก็ยังแข็งอยู่ครับ นี่ลูกเพิ่นนี่นะถือแม่งเจาะ
เจโอ้อีดี
นี่ ตุ๊บปุ๊กงามอยู่ครับ มาแม่กอง
โอ้ยกล่อง
มาพอเฮ็ดปัวครับพี่น้อง
เอาเสียมมาได้ทำงานแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ว่าแต่สิบ่ได้ทำงานโอ้ย
เห็ดตัวครับตัวปวกจิกเนาะ
แม่นจ้ะ
มีทั้งตูมทั้งบานครับผม
บ้านแม่กองก็เอิ้นพวกพวกน้ำแกงเนาะ
นี่ปวกกระดอก็อีกจังหนึ่ง
แม่นจ้ะเปิด อยู่ทางนี้
อ๋อนี่ไม่กล้อง
ใส่ โอ้ยบ่เห็น
หัวกระสุนนี่ไม่เอาหรือ
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
<laughs>
<laughs> แต่ว่าหากเพิ่นก็บ่ยาวเลยพวกก็
มา
อืม น่ะ
ปวกยังครับ นี่ปวกกระดอบ่
มันติล่ะ หัวดำๆ
<laughs> เฮ็ด ดอกเข้าก็หายากเนาะแม่กอง
แม่นจ้ะ
เฮ็ดกอก็
หายากยากพี่น้อง
ค่อนข้างจะหายากนี่ครับเฮ็ดกอ ถุงเท้าก็
อีดอกหนึ่งเขาก็
ห่างๆอืม
เอ้ย
แม่โปเพิ่นสิล่ะ
มัน แม่น
ถ้าแม่นหมู่บ้านกับพยาบาลมาจัก <laughs>
แต่ เอาทางนี้กันมาแล้ว แหลมๆ โอ้ยนำหาเนาะพ่อกองเนาะ มันเพิ่นได้เก็บ
ได้เก็บน้ำเพิ่นอยู่ครับป่าบ้านน้องเม็ก
<laughs> ตามหาจนเจอ
ว่าสิเลาะไปเลาะฟังหวย ก็ จึงไปเลาะเนาะ
จ้า
ก็ดอออกอีกแล้วเพิ่นว่า
ดอก
เอ้ยแม่งเจอเนาะ
เขาดอกพี่น้องมันก็ได้เนาะ
แม่น
แมงเจาะเพิ่นบ่ก็
พูนอยู่ใต้ใบไม้เลยแม่ก็
นี่ล่ะ
ซื้อมือ
โอ้เพิ่นหากเพิ่นอันนั้น
นั่นนะเออล้างมือล้างมือ
เป็นผุๆล้างมือบ่
อืม
โอ้
มือกล้องบ่เห็น
ตาบ่ดีตลอดเลย เอ้อเพิ่นเพิ่นอันนั้นปวกเจาะ
นี่ๆๆครับ
เออ งามๆเลยจ้ะ
ได้เก็บอยู่เด้อครับบัดนี้
อืม ขาหักมา เห็นบ่
เห็น เห็ดผึ้งขาวก็ ห่างๆเนาะ
แม่น
เห็ดกอห่างๆ หายากเติบอยู่มื้อนี้
เนี่ยมาใหม่
นี่
กำลังออกกำลังสอดกำลังเห็นเนาะ
นี่
นำหาแต่เมื่อวานพุ่นเด้พี่น้อง ดอกนี้เอา ไปตั้งแต่ บ่เหยียบตัว
อืม
บ่มีเนาะ นี่เนาะ อ้าว อ่า
นกเป็นถ่วงเฮาบ่
<laughs> เพิ่นเห็นเก็บเห็ดปวก
พอกันอีกแล้วแม่ก้อง
เนาะกำลังงามๆเนาะ พี่น้อง
สวยๆเลย
ใส่ เอ้ย
<laughs>
โอ้ยหากใหม่ ขนาดขนาดพี่น้องเอ้ย
ดีนะที่เอาเสียมมานำ
แม่นจ้ะ
คู่มือบ่ได้เอามาเด้อพี่น้อง
ได้ยินว่าพี่น้องเพิ่นได้เห็ดปวกเนาะ
<laughs> แม่นก็
อยู่
คือปี ที่แล้วเราก็เคยเก็บอยู่
ในบ้าน อุ้ยขา
โอ้เหลือแต่ขา
<laughs>
นี่เด้เจ้าของ
หลักฐาน
แย่งเลยเด้อ ขอซะ
เอ้
เออ
ย เหงานี่เนาะ ได้บ่ ชื่อเปิด
ป๊าด งามแฮงครับพี่น้อง
เพิ่นยังนอนอยู่เลยพ่อกอบ
เอานอนตัวของเพิ่นนอนกินอยู่นะ
หาทางพี่
อู้ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง
ถ้าเพิ่นแหลมนี่บ่เห็นปานใดเดะ
แม่น
อุ้ยหากไม้หลายขนาดพ่อกอง
ถ้าเป็นมีดจิ้มนี่โอ้
จิ้มบ่ขึ้นง่ายแล้ว โอ้ย อืม
ขาดเลย
ดอกนั้น ดอกนี้ก็ ถือ
นี่เพิ่นนอนเฝ้าอยู่
ถือแขนโอ้ย บ่ลงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเพิ่นมีแหลม
โอ้
ตายจิ้มเพิ่นแล้ว เห็นบ่ล่ะพ่อกอง
เห็น
กำหนึ่งจ้ะพี่น้องกำลังงาม
อ่ะนำหาอีกครับผม
ๆสามดอก
เพิ่นย้ายกันมา
แม่นใกล้ๆกันเนาะกองเนาะ
แม่น
อืม อืมหากเพิ่นบักยาวเลย
บานเบิดแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย เมื่อวานก็บ่ได้มาเลาะหม้องนี้เนาะพ่อกองเนาะ
เมื่อวานเขาบ่ฮอดครับ
แม่นจ้ะ ดึงเอาเลยเนาะ
ดึงเอาเลยนะ
แม่น
เสียมบ่ได้ทำงาน
เอาตัวนี้ตัวนี้ต้องทำงานพ่อกอง
อ้อ
อุ้ยหาก หากไม้ใหญ่ขนาด อ้าวดึงเอา
โอ้ยเสียดายครับ
เมื่อวานพอดีเลยพ่อกองนี่
แม่
อืม
บานก็ได้อยู่ครับพี่น้อง หลายเติบอยู่เด้อ ที่เพิ่นเปื่อยถิ่มก็หลายเนาะแม่นก็
แม่นจ้ะ แม่นแต่เสียดาย
ถืกฝนนำแน่นะก็คือ
ถ้าบ่ถูกฝนนี่แฮ่งสิแข็งดีเนาะ
แม่น
อ้าวพ้อกันตอนบานก็บ่เป็นหยังจ้ะว่าแต่พ้อเนาะ
<laughs> ยังได้คือเก่าครับ
พี่ก็ก็
โอ้ยเนาะ เพิ่งอีกอย่างก็ใบไม้เพิ่นก็หนาแน่น่ะนะ
แม่นจ้ะ บ่ขึ้น อึ๊บ
อือ
ได้กำมือหนึ่งเนาะ
บาน ไปไปทางพุ่นเนาะ บานหมดเลย
ทางพี่ก็บานอีกจ้ะ
หมู่เดียวกันนะครับห่างกันนิดเดียว
แม่นเอาดอกนั้นก่อน
โอ้ดอกบักใหญ่หนึ่งเนาะ
โอ้บังเด้อบังจ้ะ ถ้าพ้อตอนแหลมๆเว้ย คือสิงัดขนาดแล้ว
งัดเป็นงัดแหละ
มีดอกหนึ่งเด้นี่
มีอีกปะ
นี่
อู้ยเนาะ แต่ก็ยังดีที่เพิ่นยัง บ่ทันเปื่อยเนาะ
อืม ยังเก็บได้อยู่จ้ะ
บ่ถ้าถ้าฝนบ่ตกเมื่อคืนนี่ก็สิ
พอดีเนาะ พอดีบ่บ่อันนี้บ่อ่อนแรง
แม่น บ่อ่อน นี่ก็บ่อ่อนเนาะก็ยังได้อยู่ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
ถ้าตอนเป็นหัวกระสุน เบิ่งแหน่ครับเพิ่นเปื่อย แมงเจาะนำแหน่
แมงเจาะจ้ะ พูนเขาก็
เท่
นั่นดิ
อู้
ก็กอง
อู้ยเนาะ
ก็กองเพิ่นบ่เห็น
หมู่บักใหญ่เลย
แม่กองดึงเอาเลยมีดกับป้าถิ่มเลยเด้อบัดนี้ จื้อเอาเด้อพ่อกอง
<laughs>
<laughs> มีดกับเสียม <laughs> เดี๋ยวเอาใส่ตาก่อน
อู้ บ่ได้ดอกดอกนั้นบ่ได้ดอก
หมุนตินะ เอาไว้เนาะ เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยเก็บเอา เพิ่นก็สิออกหม้องนี้ละ <laughs>
อืมเนาะ
พุ่นดอกหนึ่งเด้อ โอ้
พี่ เดี๋ยวได้
ใส่
โอ้แมงเจาะเนาะ
แม่งเจาะซื่อเพิ่นยังแข็งดี
มา
จ้ะ
เพิ่นมาอีกครับ
งัดลองมึง งัดดอกนี่ อู้ย
<laughs>
แข็งขนาดพ่อกอง
โอ้ก็มันเฮ็ดอันนี้คันแม่นส่ำนี้เบิดก็ยังสิงามอยู่ดี
พอดีตินั่นนี่
แม่น นะเก็บ
เอาดอกนี้ไว้เนาะ
เก็บปวกบานกันครับพี่น้อง
โอ้ย แมงเจาะเพิ่น
บริเวณใกล้ๆกัน
อือ ไปถือเพิ่น
โอ้มาขอกันยามบานเนาะ
แม่น
เมื่อวานเบิดบ่เข้ามา
บ่ได้มาส่องเนาะ
นะบาน
บ่คิดว่าเพิ่นสิออกติล่ะ
บานก็เอาบานเนาะ
จ้า
ขาวมีมีแต่ดอกใหญ่ๆเลย
คันแม่นมื้อวานนี่โอ้ยสิออนซอนขนาดเด้อพ่อก
อืมถึงเมื่อวานนี้คัก
ออนซอนสิได้งัดติล่ะเอ้า
เมื่อวานเพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดกอเฮ็ด
เฮ็ดละโงกเนาะ
เผิงนี่ เฮ็ดละโงกเลย
เข้าได้บ่ล่ะพ่อก อันยังแม่นเนาะ
เดี๋ยวเอาได้อยู่ โอ้เอามุมใหม่เด้อพี่น้องมา เปลี่ยนมุมมาใหม่ครับ
อืม
<laughs> เขาเนี่ย
อ๋อ
อู้ดอกใหญ่แฮงเนาะ
คันได้ส่ำนี้เบิดเนาะ
<laughs>
คักขนาดจ้ะ
เพิ่นอยู่ในภูมิใหม่แน่นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมกล้องดูเด้อ
แต่แม่กองยังหมุนพี่น้อง
หมุนหมุนเข้ามา
นั่นเด้อจ้ะ แต่สิสาย้อนหมุนแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่ก่อนก่อน เสียดายเพิ่น
เสียดายจะได้เลยค่อยบอกเจ้าของบ่เข้ามาเมื่อวาน
มาบ่ฮอดจ้ะพี่น้อง
อ่ะก็ยังดียังได้อยู่ครับ
เดี๋ยวตามมานำ
อืมส่วนส่วนดอกมันจะดอกยังไง
อืม
ขาตูมเนาะแม่ก้อง
อือ
งัดเอาพี่ได้
ใส่
ดอกนั้นได้อยู่วะ
ได้
คือบ่งัดเอา
เสียม เสียมกับปลาถิ่ม นี่บ่
แม่น ส่งเพิ่นอยากแข็งหน่อยนะ งัดก็คือยังดึงง่ายกว่ากันนะ ภาพจะบ่ดีไปเด้อพี่น้อง นี่มุนครับ
หมุนเครือหลาย
นี่อ่ะเปลี่ยนมุมนะ เพิ่นอยู่คนละฝั่งกับพุ่มใหม่
เครือใหม่เนาะ
เออเป็นเครือพุ่มครับ
จิ้มเพราะเพิ่นดึงง่ายซื่อดอกพี่น้องแต่ว่า
นี่ยังบ่ได้ค่าเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็บ่เป็นหยัง
เอา
โอ้ แล้วต้องเพิ่นอีกนะ สองดอกใหญ่
อวบๆเนาะ
ยายออกมาสงสัยปลายๆเพิ่นปาดขา
ปลา เอ้ยสองดอกนี่
ต่อกันมา
แม่นจ้ะ
บ่เห็นเพิ่นว่างั้น
พี่น้อง
ครับวันนี้ก็ ได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านนะครับผม เอาไปเบิ่งผลงานในมือกล้องครับผมว่าพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้สิโชคสิมานหรือบ่เนาะ ไปไปเบิ่งเลยครับผม
จ้ามาเบิ่งผลงานแม่กองพาหากินจ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ด พ้อเห็ดปวกเด้อจ้ามื้อนี้หมานขนาดพี่น้อง เห็ดปวก
พี่แต่
เป็นหมู่อยู่เนาะ
เฮามาพ้อตอนเพิ่นบานเนาะแม่กอง
แม่นจ้ะ
เมื่อวานนี้เขาบ่ฮอดครับผม
กันเขาฮอดก็คือสิเป็นหัวกระสุนแล้วเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
งามๆเลยจ้ะมื้อนี้มื้อนี้ ได้เห็ดผึ่งก็บ่หลายเนาะพ่อกองกอแดงก็เห็นบ่หลายจ้ะ เห็นเป็นส่วนหน่อย
ก็หายากแน่ครับเห็ดกอแดงกับเห็ด เห็ดดอกเฮาเนาะ
จ้าเลยลองมาเลาะเห็ดปวกจ้ะพี่น้องกับหมานอีหลีจ้ะ ถือว่าหมานอีหลีพุ่นล่ะเนาะพ่อกอง
หมานครับ
ก็ได้เกือบเต็มตาพี่น้อง ถือว่าโศกหมานแห้งอยู่จ้า
ก็ยังมีดอกงามดอกบานอยู่เนาะ
แม่นจ้ะหัวกระสุนก็มีดอกบานก็มีจ้ะ
แม่นก็สิได้กลับไว้เนี่ยเพราะว่าเฮาก็มีธุระเนาะแม่กองเนาะ
จ้า สำหรับคลิปนี้แม่กองก็ขอฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กองพากินเด้อจ้า
เพราะเฮาได้มีกำลังแรงใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งต่อๆไปเนาะแม่กองเนาะ
จ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
จังได๋ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่คอยมา คอมเมนต์ส่งกำลังแรงใจให้ทางช่องแม่ก้องพาหากินเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม ก็ฝากไว้นำพ่อนำแม่ไว้อีกคลิปหนึ่งครับผมสำหรับคลิปวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ